ทุกครั้งที่ฉันไปไหนทำอะไรท่านก็รู้ไปหมด ฉันรู้สึกเหมือนกำลังใช้ชีวิตอยู่ในคุกที่พ่อสามีเป็นคนสร้างขึ้นมา มันไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาลอยต่อ ไม่ใช่ความคิดที่ฉันปรุงแต่งขึ้นมาเองจากความหวาดระแวงอย่างที่ใครๆ โดยเฉพาะสามีของฉันพยายามจะยัดเยียดให้ฉันเชื่อแบบนั้น แต่มันคือความจริง ความจริงที่กัดกินหัวใจของฉันทุกวินาทีความจริงที่น่าขนลุกจนฉันแทบจะกลายเป็นบ้า ฉันชื่อพิมพ์ค่ะ ฉันแต่งงานกับเอกสามีของฉันมาได้3 ปีแล้ว ชีวิตคู่ของเราในช่วงแรกมันเหมือนฝันที่เป็นจริง เอกเป็นผู้ชายที่อบอุ่นอ่อนโยน และรักฉันมากเราซื้อบ้านหลังเล็กกด้วยกันวาดฝันถึงอนาคตที่สวยงาม ครอบครัวที่สมบูรณ์ และส่วนหนึ่งของครอบครัวเราก็คือคุณพ่อสามีของฉันเอง คุณพ่อเป็นพ่อม่ายท่านอยู่ตัวคนเดียวมานานหลังจากที่คุณแม่ของเอกเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน ด้วยความที่เอกเป็นลูกชายคนเดียวเขาก็เลยชวนคุณพ่อมาอยู่ด้วยกันที่บ้านของเรา ซึ่งฉันก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเลยแม้แต่น้อยในทางกลับกัน ฉันดีใจด้วยซ้ำที่บ้านของเราจะมีผู้ใหญ่คอยให้ความอบอุ่นมีคนให้เราได้ดูแล ฉันวาดภาพครอบครัวแสนสุขเอาไว้ในหัวพ่อสามีที่เอ็นดูลูกสะใภ้เหมือนลูกสาวแท้ๆ และในช่วงแรกมันก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณพ่อเป็นคนเงียบพูดน้อย ท่านมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องของท่าน อ่านหนังสือหรือไม่ก็ดูโทรทัศน์ แต่ท่านก็ดูจะใส่ใจฉันเป็นอย่างดีเสมอ ตอนเช้าท่านจะตื่นมาทำอาหารเผื่อฉันกับเอกทุกวันถึงแม้ว่ามันจะเป็นเมนูง่ายๆ แต่ก็เต็มไปด้วยความใส่ใจตอนเย็นเมื่อฉันกลับมาจากที่ทำงาน ท่านก็จะคอยถามไถ่ว่าเหนื่อยไหมทำงานเป็นอย่างไรบ้าง ความสัมพันธ์ของเรามันควรจะเป็นไปด้วยดีใช่ไหมคะ แต่แล้ว ความรู้สึกแปลกกมันก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในใจของฉันทีละน้อย เหมือนมดตัวเล็กกที่ไต่ขึ้นมาตามขา แต่เมื่อคุณรู้สึกตัวอีกที ฝูงมดนับพันก็รุมกัดกินคุณจนแทบจะทนไม่ไหว จุดเริ่มต้นมันมาจากเรื่องเล็กกน้อยน้อยที่ฉันแทบจะไม่ได้ใส่ใจในตอนแรก มันเริ่มจากคำพูดของคุณพ่อที่ดูเหมือนจะรู้เรื่องราวของฉันดีเกินไป เกินกว่าที่คนซึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่แต่ในบ้านจะรู้ได้ มีอยู่วันหนึ่งฉันนัดเจอกับเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยที่ไม่ได้เจอกันมานาน เราไปนั่งคุยกันที่คาเฟ่เปิดใหม่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ค่อนข้างไกลจากบ้านของเราพอสมควร ฉันถ่ายรูปแก้วกาแฟกับขนมเค้กแล้วโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียส่วนตัวของฉัน ซึ่งฉันตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไว้เฉพาะเพื่อนสนิทเท่านั้น ฉันมั่นใจว่าในรายชื่อเพื่อนของฉันไม่มีบัญชีของคุณพ่ออยู่แน่นอน เย็นวันนั้นเมื่อฉันกลับถึงบ้านคุณพ่อกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน ท่านหันมายิ้มให้ฉันเหมือนทุกวันแล้วพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเลียบอกว่า ไปคาเฟ่มาเหรอลูกเค้กมะพร้าวที่นั่นอร่อยไหมพ่อเห็นในรูปแล้วน่ากินดี หัวใจของฉันกระตุกวูบไปชั่วขณะ ท่านรู้ได้อย่างไร ฉันไม่ได้บอกใครเลยว่าจะไปที่นั่นแม้แต่เอกก็รู้แค่ว่าฉันจะไปเจอเพื่อน แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าที่ไหน ตอนนั้นฉันยังพยายามคิดในแง่ดี บางทีเพื่อนของฉันคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนกับคุณพ่อในโซเชียลมีเดียก็ได้ หรือบางทีท่านอาจจะแค่เดาสุ่มไปอย่างนั้นเอง ค่ะ อร่อยดีค่ะ คุณพ่อฉันตอบกลับไปพยายามบังคับเสียงไม่ให้สั่น ในหัวของฉันตอนนั้นมันขาวโพลนไปหมดคำถามมากมายวิ่งวนจนหน้าเวียนหัว แต่ฉันก็ทำได้แค่ยิ้มแห้งๆแล้วขอตัวขึ้นไปพักผ่อนบนห้อง ฉันพยายามปัดความคิดบ้าๆนั่นทิ้งไปฉันบอกตัวเองซ้ำๆว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยมันได้ถูกหว่านลงในใจของฉันแล้ว และมันก็เริ่มที่จะแตกหน่อเติบโตขึ้นทุกวัน เรื่องที่สองเกิดขึ้นในสัปดาห์ต่อมา ปกติแล้วฉันจะแวะซื้อของเข้าบ้านที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านทุกวันเสาร์ตอนเช้า มันเป็นกิจวัตรที่ฉันทำมาตลอดแต่ในสัปดาห์นั้น ฉันเกิดอยากจะทดสอบอะไรบางอย่างขึ้นมา หรือบางทีฉันอาจจะแค่อยากพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าฉันมันบ้าไปแล้วจริงๆ เย็นวันพุธหลังเลิกงาน ฉันตัดสินใจขับรถไปซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแห่งหนึ่งซึ่งไกลออกไปคนละเส้นทางกับทางกลับบ้านปกติของฉัน ฉันไม่ได้บอกใครไม่ได้โทรบอกเอกและแน่นอนว่าไม่ได้บอกคุณพ่อ ฉันตั้งใจจะซื้อของแค่ไม่กี่อย่างแล้วรีบกลับกะว่าให้มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด ฉันใช้เวลาอยู่ที่นั่นไม่นาน แต่การจราจรในเย็นวันพุธมันก็เลวร้ายกว่าที่คิดไว้ทำให้ฉันกลับถึงบ้านช้ากว่าปกติไปเกือบชั่วโมง ตอนที่ฉันหิ้วของพะรุงพะรังเข้ามาในบ้าน คุณพ่อกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่ห้องนั่งเล่น ท่านเหลือบมองฉันแวบหนึ่ง ก่อนจะหันกลับไปสนใจหน้าจอโทรทัศน์ตามเดิม แต่แล้วท่านก็พูดขึ้นมาลอยต่อ เหมือนคุยกับตัวเองว่าเส้นนั้นตอนเย็นนรถมันติดอย่างนี้แหละ ยิ่งวันนี้มีอุบัติเหตุด้วยดีแล้วที่ถึงบ้านปลอดภัย มือของฉันที่กำลังจะวางถุงของลงบนโต๊ะถึงกับชะงักข้างกลางอากาศ ขนทั้งตัวของฉันลุกชันขึ้นมาพร้อมๆกันโดยไม่ได้นัดหมาย ท่านรู้ได้อย่างไรว่าฉันไปเส้นทางไหนมา ท่านรู้เรื่องอุบัติเหตุได้อย่างไร จริงอยู่ที่ข่าวอุบัติเหตุมันอาจจะออกโทรทัศน์ แต่ทำไมท่านถึงพูดขึ้นมาในจังหวะที่มันพอเหมาะพอจะเล่ากับจับวางแบบนี้ ราวกับว่าท่านกำลังจะบอกฉันเป็นนันโยโยว่าพ่อรู้นะว่าลูกไปไหนมา คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลยทั้งคืนฉันตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เอกฟัง ฉันพยายามเรียบเรียงคำพูดอย่างดีที่สุดเพื่อไม่ให้ดูเหมือนว่าฉันกำลังกล่าวหาคุณพ่อของเขาแต่ดูเหมือนว่าความพยายามของฉันจะสูญเปล่า โทษพิมพ์คิดมากไปหรือเปล่าเอกพูดพลางหัวเราะไอ้บาบาเหมือนเห็นเป็นเรื่องตลก เรื่องเค้กนะเพื่อนเราในโซเชียลอาจจะเป็นเพื่อนกับคุณพ่อก็ได้ ท่านอาจจะเห็นผานนก็เลยทักขึ้นมาตามประสาคนแก่ส่วนเรื่องรถติดนะพ่อเขาคงเป็นห่วงพิมพ์นั่นแหละที่กลับบ้านช้าเขาก็เลยเปิดดูข่าวจราจร มันไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนะ แต่มันบังเอิญเกินไปนะเอกฉันพยายามจะอธิบายมันเหมือนกับว่าท่านรู้ทุกการเคลื่อนไหวของพิมพ์เลย พิมพ์ เอกถอนหายใจยาวคุณพ่อท่านก็อายุมากแล้วนะ ท่านอยู่บ้านคนเดียวทั้งวัน ท่านก็มีแค่เราสองคนนี่แหละที่เป็นโลกทั้งใบของท่าน การที่ท่านจะเป็นห่วงเป็นใยเรามากหน่อยมันผิดหรือ ดีกว่าท่านไม่สนใจเราเลยไม่ใช่เหรอบางทีพิมพ์อาจจะเครียดเรื่องงานมากเกินไปนะ เลยเก็บเอาเรื่องเล็กน้อยน้อยมาคิดมากคำพูดของเอกเหมือนเอาน้ำเย็นมาสาดใส่หน้าฉันเขามองไม่เห็นในสิ่งที่ฉันเห็น เขารู้สึกไม่ถึงในสิ่งที่ฉันรู้สึกสำหรับเขา พ่อของเขาก็คือพ่อที่น่ารักและเป็นห่วงลูกเสมอ แต่สำหรับฉันในตอนนี้ ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่ท่านทำมาเรียกว่าความห่วงใยหรือการควบคุม กันแน่ ฉันกลายเป็นคนหวาดระแวงไปโดยสมบูรณ์ ฉันเริ่มเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของตัวเองทั้งหมดจากที่เคยกลับบ้านตรงเวลา ฉันก็แกล้งทำเป็นมีธุระต้องไปทำต่อหลังเลิกงานแวะห้างสรรพสินค้าบ้าง ไปนั่งร้านกาแฟคนเดียวบ้าง เพื่อที่จะทำให้ตารางชีวิตของฉันมันคาดเดาไม่ได้ แต่ไม่ว่าฉันจะพยายามแค่ไหน มันก็ดูเหมือนจะไร้ผล ไปเดินดูเสื้อผ้าที่ห้างมาเหรอลูกได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้างไหม วันนี้กาแฟร้านประจำรสชาติเพี้ยนไปหรือเปล่าเห็นเรานั่งทำหน้าเคลียร์โดด เพื่อนที่ชื่อแก้วคนนั้นสบายดีไหม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ตั้งแต่สมัยเรียนคำพูดเหล่านี้หลั่งไหลออกมาจากปากของคุณพ่อในทุกๆวันมันเหมือนเข็มเล่มเล็กๆ ที่คอยทิ่มแทงความรู้สึกของฉันอยู่ตลอดเวลาท่านรู้ทุกอย่างรู้แม้กระทั่งชื่อเพื่อนที่ฉันเพิ่งไปเจอมา รู้แม้กระทั่งว่าฉันกำลังรู้สึกอย่างไรกับรสชาติกาแฟในแก้ว มันเป็นไปได้อย่างไร ฉันเริ่มตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของตัวเองอย่างละเอียด ฉันกลัวว่าอาจจะมีแอปพลิเคชันแปลกบถูกติดตั้งเอาไว้ โดยที่ฉันไม่รู้ตัว แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติฉันเช็ครายชื่อเพื่อนในโซเชียลมีเดียทุกบัญชีของฉันอีกครั้ง ก็ไม่พบชื่อหรือบัญชีที่น่าสงสัยซึ่งอาจจะเป็นของคุณพ่อเลยแม้แต่บัญชีเดียว แล้ววันหนึ่ง จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญก็ปรากฏขึ้นมา มันไม่ได้มาจากโลกออนไลน์ แต่มันมาจากโลกแห่งความเป็นจริง จากปากของเพื่อนบ้านของเราเอง เย็นวันนั้นฉันกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านป้านี เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกันก็เดินเข้ามาทักทายตามปกติ เราพูดคุยกันเรื่องดินฟ้าอากาศไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งป้านี้พูดประโยคหนึ่งขึ้นมาที่ทำให้โลกทั้งใบของฉันหยุดหมุน คุณพ่อของน้องเอกเนี่ย ท่านน่ารักจอลิงลิงเลยนะจะใส่ใจหนูพิมพ์ดีมากกเลย ป้านี้พูดด้วยรอยยิ้มเมื่อวานซืนตอนที่หนูพิมพ์กลับบ้านดึกกหน่อยนะ ท่านยังอุตส่าห์เดินมาถามป้าที่รั้วเลยนะ ว่าเห็นรถหนูพิมพ์เลี้ยวเข้าซอยมาหรือยัง ท่านบอกว่าเห็นว่าดึกแล้วยังไม่กลับบ้านซาทีเลยเป็นห่วง กลัวว่าจะรถเสียอยู่กลางทาง หัวใจของฉันหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม นี่เองสินะ นี่คือคำตอบของทุกอย่างมันไม่ใช่แค่การติดตามในโลกโซเชียล แต่มันคือการเฝ้าจับตาดูในชีวิตจริง ท่านไม่ได้รู้เรื่องของฉันจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เพียงอย่างเดียว แต่ท่านยังคอยซักถามข้อมูลจากคนรอบข้างของฉันอีกด้วย ภาพของคุณพ่อที่เดินไปเคาะประตูถามเพื่อนบ้านทีละหาลังๆผุดขึ้นมาในหัวของฉัน เห็นลูกสะใภ้ผมไหมครับ วันนี้เขาออกจากบ้านไปกี่โมง เขากลับมาหรือยัง ความห่วงใยที่เอกพยายามจะบอกฉัน มันได้กลายร่างเป็นความน่าขนลุกอย่างสมบูรณ์แบบไปแล้วในความรู้สึกของฉัน คืนนั้นเองที่ฉันตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุด ฉันต้องพิสูจน์ให้เอกเห็นให้ได้ว่าฉันไม่ได้บ้า และสิ่งที่ฉันรู้สึกมันคือเรื่องจริง ฉันโกหกเอกว่าบริษัทจะส่งฉันไปสัมมนาที่ต่างจังหวัดเป็นเวลา2 วัน ฉันจัดกระเป๋าเดินทางเหมือนจริงทุกอย่าง และให้เอกขับรถไปส่งฉันที่สถานีขนส่งในตอนเช้าฉันโบกมือลาเขาทั้งๆที่ในใจมันสั่นไปหมดหลังจากที่รถของเอก็ลับสายตาไปแล้ว ฉันก็รีบเรียกรถแท็กซี่อีกคันหนึ่งแล้วตรงไปยังโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งที่ฉันจองเอาไว้ล่วงหน้าซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเรามากนัก แผนของฉันก็คือ ฉันจะเฝ้าดูบ้านของตัวเองจากระยะไกล ฉันอยากจะรู้ว่าเมื่อฉันไม่อยู่ คุณพ่อจะทำอะไรท่านจะยังคงตามติดชีวิตของฉันผ่านช่องทางอื่นอีกหรือไม่ หรือท่านจะใช้ชีวิตของท่านไปตามปกติ ตลอดทั้งวันที่ฉันซ่อนตัวอยู่ในห้องพักของโรงแรม ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากจ้องมองจอโทรศัพท์มือถือของตัวเอง ฉันเปิดแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียทุกอันค้างไว้รอคอยการเคลื่อนไหวบางอย่าง แต่ทุกอย่างก็เงียบสงัด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งช่วงบ่ายแก่ของวันนั้นเอง ฉันตัดสินใจโพสต์รูปภาพเก่าๆ ที่ฉันเคยไปเที่ยวทะเลเมื่อปีที่แล้วลงในโซเชียลมีเดียพร้อมๆกับเขียนแคปชั่นว่า บรรยากาศการสัมมนาดีจังเลยค่ะ มันเป็นการโยนหินถามทางเป็นการล่อเหยื่อให้ติดกับ และฉันก็ไม่ต้องรอนาน ไม่ถึง10 นาทีหลังจากที่ฉันโพสต์รูปนั้นไป โทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้นเบอร์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอคือเบอร์ของเอก พิมพ์ อยู่ที่ไหนนะ เกิดอะไรขึ้น เสียงของเอกที่ดังลอดออกมาจากโทรศัพท์เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก คะ เอก มีอะไรเหรอพิมพ์ก็อยู่ที่งานสัมมนาน่ะสิฉันแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง สัมมนาที่ไหน ทำไมคุณพ่อโทรมาบอกพี่ว่าพิมพ์ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำอยู่แถวชายทะเล ตอนนี้พ่อกำลังรีบขับรถออกไปดูพิมพ์ที่นั่นแล้วนะ สิ้นเสียงของเอก โทรศัพท์ก็หลุดออกจากมือของฉัน ร่างกายของฉันแข็งทื่อไปหมด ในหัวของฉันมันมีแต่เสียงวิ่งวิ่งต่อต่อไม่รับรู้อะไรอีกต่อไป ท่านรู้ แม้กระทั่งเรื่องโกหกที่ฉันสร้างขึ้นมาท่านก็ยังรู้ ท่านไม่เพียงแต่รู้ แต่ท่านยังสร้างเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์เราทั้งหมดเอาไว้ เพื่อที่จะดึงให้ฉันกลับเข้าไปอยู่ในสายตาของท่านให้ได้ ฉันรีบโทรกลับหาเอกทันที ฉันสารภาพกับเขาทุกอย่างทั้งเรื่องที่ฉันโกหกว่ามาสัมมนา ทั้งเรื่องที่ฉันซ่อนตัวอยู่ที่โรงแรมและความหวาดระแวงทั้งหมดที่ฉันมีต่อคุณพ่อ ในตอนแรกเอกดูจะโกรธมากที่ฉันโกหกเขา แต่เมื่อฉันเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้เขาฟังด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและสิ้นหวัง เขาก็เริ่มเงียบไป และในที่สุดเขาก็ยอมเชื่อฉัน เราสองคนรีบกลับไปที่บ้านทันที เพื่อรอคุณพ่อแต่จนแล้วจนรอดท่านก็ยังไม่กลับมา เราโทรหาท่านนับร้อยยอสายแต่ก็ไม่มีการตอบรับ ความวิตกกังวลของฉันเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความกลัว ฉันกลัวว่าท่านอาจจะขับรถเร็วเกินไปเพราะความเป็นห่วงจอมปลอมที่ท่านสร้างขึ้น และเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆ เกือบเที่ยงคืน รถของคุณพ่อก็เลี้ยวเข้ามาจอดในบ้าน ท่านเดินลงมาจากรถด้วยท่าทางอิดโรยเหมือนคนปกติทุกอย่าง ไม่มีร่องรอยของความตื่นตระหนกไวโดดทั้งสิ้น เอกเป็นคนแรกที่ปรีเข้าไปหาท่านพ่อ พ่อไปไหนมาครับ แล้วเรื่องที่พ่อบอกว่าพิมพ์ประสบอุบัติเหตุมันคืออะไรกันแน่ คุณพ่อมองหน้าเอกสลับกับหน้าฉันที่ยืนตัวสั่นอยู่ข้างหลังท่านถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยจนน่ากลัวว่าพ่อก็แค่เป็นห่วง พ่อเห็นว่าเขาไปคนเดียวพ่อก็เลยอยากจะแน่ใจว่าเขาปลอดภัยดี แล้วพ่อรู้ได้ยังไงว่าพิมพ์โกหก ฉันตะโกนถามออกไปอย่างสุดที่จะทน ความกลัวและความสับสนมันปะปนกันจนฉันควบคุมตัวเองไม่อยู่ คุณพ่อหันมามองหน้าฉัน แววตาของท่านในตอนนั้นมันว่างเปล่า เย็นชา เหมือนแววตาของคนแปลกหน้าที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยในชีวิต พ่อก็แค่รู้ ท่านตอบซานนท์เพียงแค่นั้นก่อนจะเดินเลี่ยงพวกเราสองคนแล้วตรงเข้าไปในบ้าน ทิ้งให้ฉันกับเอ็กยืนนิ่งอยู่กับความสับสนและคำถามมากมายที่ยังคงไร้ซึ่งคำตอบ เหตุการณ์ในวันนั้นมันควรจะเป็นจุดสิ้นสุดของเรื่องราวทั้งหมดใช่ไหมคะ มันควรจะทำให้เอกตาสว่างและเข้าใจในสิ่งที่ฉันพยายามจะบอกเขามาโดยตลอด แต่เปล่าเลย มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม หลังจากวันนั้นคุณพ่อก็กลับมาทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านยังคงทำอาหารเช้าให้เรายังคงถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของฉัน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ท่านไม่เคยพูดถึงเรื่องราวส่วนตัวของฉันอีกเลย ท่านไม่เคยทักว่าฉันไปไหนมา หรือทำอะไร ทุกอย่างมันเงียบ เงียบจนน่าอึดอัด เหมือนพายุกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบต่อ รอวันที่จะพัดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างให้พังพินาศ ส่วนเอก ถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มเชื่อฉันมากขึ้น แต่ในใจลึกกแล้ว เขาก็ยังคงเข้าข้างพ่อของเขาอยู่เสมอ เขามักจะพูดกับฉันว่า บางทีคุณพ่ออาจจะแค่เหงา ท่านอาจจะแค่ต้องการความใส่ใจจากเรา หรือไม่ก็เราพยายามเข้าใจท่านหน่อยนะพิมพ์ ท่านก็เหลือแค่เราสองคน ฉันรู้สึกโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต ฉันเหมือนคนที่กำลังจมน้ำอยู่กลางทะเลลึกตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือ แต่คนบนเรือกลับบอกให้ฉันพยายามทำความเข้าใจเกลียวคลื่นที่กำลังจะกลืนกินฉันเข้าไป ฉันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยอีกต่อไป แม้กระทั่งในบ้านของฉันเอง ฉันมักจะรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมองฉันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าฉันจะอยู่ในห้องนอน ห้องน้ำหรือแม้กระทั่งตอนที่ฉันกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า ฉันเริ่มหวาดระแวงทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ฉันเช็คทุกซอกทุกมุมของห้องเพื่อหาสิ่งผิดปกติ แต่ก็ไม่เคยเจออะไรเลย ฉันเริ่มนอนไม่หลับ ทุกคืนฉันจะฝันร้าย ฝันเห็นเงาดำๆที่ยืนอยู่ปลายเตียงคอยจ้องมองฉันด้วยแววตาที่ว่างเปล่า แววตาเดียวกับของคุณพ่อในคืนนั้น ฉันตัดสินใจติดตั้งกล้องวงจรปิดขนาดเล็กไว้ในห้องนอนของฉันเอง ฉันรู้ว่ามันอาจจะดูเหมือนคนบ้า แต่ฉันทนไม่ไหวแล้วจอลิงลิงฉันต้องการหลักฐาน ฉันต้องการอะไรก็ได้ที่จะมายืนยันว่าฉันไม่ได้คิดไปเอง และแล้ว ในคืนหนึ่ง ฉันก็ได้เห็นมัน คืนนั้นฉันแกล้งทำเป็นหลับสนิทแต่จอลิงลิงแล้วฉันนอนไม่หลับเลยแม้แต่วินาทีเดียว ฉันรอจนกระทั่งแน่ใจว่าทุกคนในบ้านหลับกันหมดแล้ว ฉันจึงค่อยๆ ลุกขึ้นจากเตียงแล้วไปเปิดดูภาพที่บันทึกไว้ในกล้อง ภาพที่ฉันเห็นมันทำให้เลือดในกายของฉันเย็นเฉียบ ประตูห้องนอนของฉันถูกแง้มออกอย่างช้าๆ และเงาที่ปรากฏขึ้นที่หน้าประตูก็คือคุณพ่อ ท่านไม่ได้เดินเข้ามาในห้อง ท่านทำเพียงแค่ยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้น ยืนมองมาที่เตียงที่ฉันนอนอยู่เป็นเวลาเกือบ10 นาที ก่อนที่จะค่อยยอปิดประตูแล้วเดินจากไปอย่างเงียบเชียบ น้ำตาของฉันไหลออกมาไม่หยุด มันไม่ใช่การคิดไปเอง มันไม่ใช่ความหวาดระแวง แต่มันคือเรื่องจริง เงาที่คอยตามติดฉันทุกฝีก้าว เงาที่ฉันฝันถึงทุกคืน ก็คือพ่อสามีของฉันเอง ฉันควรจะทำอย่างไรดีคะ ฉันควรจะเอาคลิปนี้ให้เอกดูไหม แต่ถึงเขาเห็น เขาก็อาจจะอ้างอีกก็ได้ว่าคุณพ่อแค่เป็นห่วง แค่เดินมาดูลูกสะใภ้ให้แน่ใจว่านอนหลับสบายดี หรือฉันควรจะย้ายออกมาจากบ้านหลังนี้ แต่ฉันจะทิ้งเอกไปได้อย่างไร เขาก็คือสามีที่ฉันรัก คือครอบครัวของฉัน แล้วเช้าวันต่อมา ขณะที่ฉันกำลังจะออกจากบ้านไปทำงานคุณพ่อก็เดินเข้ามาหาฉัน ท่านยื่นกล่องของขวัญและกล่องหนึ่งมาให้ฉัน พ่อเห็นว่านาฬิกาเรือนเก่าของลูกมันเสียแล้ว พ่อเลยซื้อเรือนใหม่มาให้ ฉันรับกล่องของขวัญนั้นมาด้วยมือที่สั่นเทา ฉันเปิดมันออกดู ข้างในเป็นนาฬิกาข้อมือผู้หญิงที่ดูสวยงาม แต่สิ่งที่ทำให้ฉันแทบจะสิ้นสติก็คือ ตรงกลางหน้าปัดของนาฬิกา มันมีจุดสีดำและกกที่ดูผิดปกติฝังอยู่ มันคือเลนส์ของกล้องแอบถ่าย ฉันเงยหน้าขึ้นมองคุณพ่อ ท่านกำลังยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนเหมือนทุกครั้ง แต่ในแววตาของท่าน มันกลับเต็มไปด้วยชัยชนะ และแล้ว จุดแตกหักที่แท้จริงก็มาถึง มันไม่ได้เกิดขึ้นในห้องนอนหรือในห้องนั่งเล่น แต่เป็นในพื้นที่ส่วนตัวที่สุดของฉัน ห้องน้ำ ฉันเป็นคนชอบร้องเพลงเวลาอาบน้ำ มันเป็นวิธีผ่อนคลายอย่างหนึ่งของฉัน และฉันก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไร จนกระทั่งวันนั้น ขณะที่ฉันกำลังอาบน้ำและฮัมเพลงโปรดของฉันไปเรื่อยเปื่อย ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องน้ำเบาๆ พิมพ์ ร้องเพลงนี้อีกรอบได้ไหมลูก พ่อชอบฟัง เสียงของคุณพ่อ ดังมาจากอีกฟากหนึ่งของประตู โลกทั้งใบของฉันพังทลายลงในวินาทีนั้น ท่านได้ยินฉันร้องเพลงในห้องน้ำ มันหมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่าท่านยืนอยู่หน้าห้องน้ำมาตลอดงั้นหรือ หรือว่ามันมีอะไรที่เลวร้ายไปกว่านั้น ด้วยความกลัวที่พุ่งขึ้นถึงขีดสุด ฉันรีบคว้าผ้าเช็ดตัวมาพันกายแล้วเปิดประตูออกไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คุณพ่อน่าจะเดินกลับไปที่ห้องของท่านแล้ว แต่ฉันไม่สนใจ สัญชาตญาณของฉันมันบอกให้ฉันทำอะไรบางอย่าง ฉันเริ่มสำรวจห้องน้ำอย่างละเอียด ทุกซอกทุกมุม หลังกระจก ใต้อ่างล้างหน้า และแล้วฉันก็เจอมัน มันถูกซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียนในช่องระบายอากาศบนเพดาน วัตถุสี่เหลี่ยมสีดำขนาดเล็กจิ๋วที่มีเลนส์กล้องสะท้อนแสงแวววาวออกมา กล้องแอบถ่าย ในห้องน้ำของฉัน วินาทีนั้นฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียง ฉันไม่สนใจอีกต่อไปแล้วว่าใครจะคิดอย่างไร ฉันไม่สนใจคำแก้ตัวไวโดดทั้งสิ้น ขีดจำกัดความอดทนของฉันมันได้ขาดสะบั้นลงแล้ว ฉันวิ่งออกมาจากห้องน้ำทั้งๆที่ยังมีแค่ผ้าเช็ดตัวพันกาย ฉันวิ่งไปทุบประตูห้องของคุณพ่ออย่างบ้าคลั่ง เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะคะ เปิดประตู เอกซึ่งเพิ่งกลับมาจากข้างนอกพอดีรีบวิ่งเข้ามาดูด้วยความตกใจพิมพ์ เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรไป เขาติดกล้องในห้องน้ำ พ่อของคุณติดกล้องในห้องน้ำ ฉันตะโกนบอกเขาทั้งน้ำตา ประตูห้องของคุณพ่อเปิดออก ท่านยืนอยู่ที่นั่นด้วยใบหน้าที่เรียบเฉย เหมือนกับว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง พ่อทำแบบนี้ทำไม เอกถามพ่อของเขาด้วยความโกรธและความสับสน คุณพ่อมองหน้าฉัน ก่อนจะหันไปตอบลูกชายของท่านด้วยน้ำเสียงที่ยังคงเรียบนิ่งเหมือนเดิม ก็พ่อแค่เป็นห่วงลูกสะใภ้ของพ่อ กลัวว่าเขาจะลื่นล้มในห้องน้ำ คำพูดนั้น มันคือฟางเส้นสุดท้าย ความเป็นห่วงที่กลายเป็นข้ออ้างของการล่วงละเมิด ความรักที่แปรเปลี่ยนเป็นความต้องการที่จะควบคุมทุกอย่าง ฉันมองหน้าผู้ชายสองคนตรงหน้า คนหนึ่งคือสามีที่ฉันรัก แต่กลับอ่อนแอและไม่สามารถปกป้องฉันได้ อีกคนหนึ่งคือพ่อสามี ชายผู้ที่สวมหน้ากากของความห่วงใยแต่เนื้อแท้ข้างในกลับเป็นเหมือนเงาปีศาจที่คอยตามติดและกัดกินชีวิตของฉัน ตอนนี้ ฉันกำลังยืนอยู่บนทางแยกของชีวิต ฉันควรจะทำอย่างไรต่อไปดีคะ เมื่อฉันเอาเรื่องนี้ไปเผชิญหน้ากับท่าน ท่านก็ยังคงพูดคำเดิม พ่อก็แค่เป็นห่วงลูก ฉันควรจะเชื่อคำพูดของท่านไหมคะ หรือว่านี่ คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของความสัมพันธ์ที่เลวร้ายและการควบคุมที่เป็นพิษ ที่ฉันต้องรีบหนีออกมาให้เร็วที่สุด ก่อนที่ฉันจะกลายเป็นบ้าหรือถูกทำลายไปมากกว่านี้